สวัสดีค่ะ หมอณนะคะ ก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันนะคะ ว่าโรงพยาบาลสัตว์เมตตาได้จัดทำโครงการเทศกาลวัคซีนสัตว์เลี้ยงขึ้นนะคะ เพื่อแบ่งเบาคุณเจ้าของในการดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีน ถ่ายพยาธิและการป้องกันเห็บหมัดนะคะ ซึ่งตัวโครงการเทศกาลวัคซีนสัตว์เลี้ยงนี้นะคะ ก็ดำเนินมาถึงภาคที่ สาม แล้ว ซึ่งโครงการนี้จะหมดภายใน หนึ่ง อาทิตย์ข้างหน้า หรือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ หมอก็เลยนะคะ อยากเชิญชวนคุณเจ้าของที่มีสัตว์เลี้ยงที่ยังไม่ได้ทำวัคซีน กระตุ้นวัคซีน หรือบ้านไหนที่มีลูกสุนัข ลูกสัตว์เลี้ยงนะคะ ที่มีอายุมากกว่า สอง เดือนขึ้นไปให้มาทำวัคซีนกันค่ะ เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยง ก่อนที่จะหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ สุดท้ายนี้หมอขออวยพรทั้งคุณเจ้าของและสัตว์เลี้ยงทุกๆท่าน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง พร้อมสู้กันต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โรงพยาบาลสัตว์เมตตา ขอเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงนะคะ เราดูแลสัตว์เลี้ยงของท่านด้วยหัวใจ ขอบคุณค่ะ